ดี๋ยวมาดูคลิปวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับสำหรับจักรเย็บที่เป็นระบบอ่างน้ำมันแบบปิดนะครับถ่ายน้ำมันยังไงก็นะครับตะแคงหัวจักรไปนะ ดันหัวจักรไปอย่างนี้นะครับนะ พอดันหัวจักรไปเสร็จปุ๊บเนี่ย หาภาชนะมารองนะครับนะหาถาดอะไรก็ได้นะครับที่เป็นถาดสี่เหลี่ยมนะมารองนะครับ แล้วเราก็ขันน็อตตรงนี้นะครับขันน็อตตรงนี้ อันนี้เป็นรุ่นซุนฟา A8F นะครับนะ หรือรุ่นไหนก็ได้ที่เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ พอเรา หาถาดอะไรก็ได้มาลองนะครับ แล้วก็ขันน็อตตรงนี้นะ นี่นะครับ คลายน็อตตรงนี้ออกนะครับนะ เดี๋ยวผมคลายให้ดูนะ นี่ชึบเห็นไหมจึ๊บจึ๊บนะครับ หลายๆท่านแบบโห มันจะขันยังไงเนี่ยไขควงใสไม่ได้มันก็ต้องหาเครื่องมือนะครับนะ ต้องหานะครับ นะ <laughs> ผมจะแถมให้ทุกอย่างไม่ได้นะครับนะ นี่ก็คลายน็อตออกนะครับนี่คลายออกไปเลยนะ นะครับหลังจากที่เราขันนะครับขันนะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำมันนะครับเขาก็จะไหล ขันน็อตออกให้หมดนะครับนะขันน็อตออกถอดน็อตออกมาเลยนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวน้ำมันไหลนะครับไหลออกหมดแล้วเราก็ค่อยขันกลับนะครับพอน้ำมันไหลออกหมดค่อยขันกลับนะครับนะอย่าลืมนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยลงในถาดนี้นะต้องหาภาชนะนะครับมาลองนะครับ แล้วก็ขันกลับนะครับ พอขันกลับเราก็ขันกลับ ให้แน่นนะครับโอเคขันกลับให้แน่นเรียบร้อยเราก็ เอาภาชนะเอาถาดที่เรารองน้ำมันเมื่อกี้ออกนะครับ นะ พอเราออกเสร็จเรียบร้อยเราก็ ยกหัวจักรนะครับ ลงมาวางไว้เหมือนเดิมนะ ทีนี้ให้เรามาเติมน้ำมันนะครับ จุดเติมอยู่ตรงนี้นะครับให้ใช้กรวยเติมน้ำมันนะครับเขาจะแถมกรวยเติมน้ำมันมาให้อย่างนี้นะเราก็วางปุ๊บนะครับ ต่อมาเราก็ สั่งซื้อน้ำมันนะครับนะครับซื้อที่ร้านก็ได้นะครับหรือสั่งซื้อจาก ของที่ร้าน Ladda Sewing Machine ก็ได้หรือจะสั่งกับร้านใกล้บ้านก็ได้นะครับนะ เราก็ซื้อน้ำมันอันนี้เป็นแกลลอนละ1 ลิตรนะครับนะ เติมไม่หมดนะครับเติมไม่หมดย้ำนะเติมไม่หมดนะครับอย่าเทหมดนะ เวลาเราเติมเราก็เทลงไปปุ๊บนะครับเท แล้วสายตาให้ดูด้านล่างด้วยนะครับ จุดวัดระดับน้ำมันจะอยู่ตรงนี้สำหรับซุนฟา A8F นะจากเย็บนะครับ เราจะเห็นทุ่นสีแดงๆเนี่ยที่เป็นแท่งแดงๆเนี่ยนะครับนะ ให้เขาลอย อยู่ระหว่าง ขีดแดงกับขีดน้ำเงินนะให้เขาลอยขึ้นอยู่ระหว่างขีดแดงกับขีดน้ำเงินนะครับ หรือเอาให้ชนแบบขีดน้ำเงินข้างบนสุดก็พอนะครับนะอย่าให้เติมเยอะเกินเดี๋ยวจะล้นนะครับแล้วก็อย่า น้อยเกินนะครับเดี๋ยวปั๊มดูดไปเลี้ยง ชุด ตัวจักรได้ไม่ทั่วถึงนะครับนะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน แล้วก็เติมน้ำมันซุนฟา A8F ระบบอ่างน้ำมันแบบปิดนะครับทำง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนแค่นี้เองขอบคุณครับ